โปรแกรมวิชาวิทยาการสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ขอแสดงความยินดีกับนักศึกษา และอาจารย์ที่ปรึกษา หลักสูตรวิทยาการคอมพิวเตอร์ หลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศ และหลักสูตรระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ที่ได้รับรางวัลในการนำเสนองานวิจัยทั้งในภาคบรรยาย Oral Presentation และภาคนวัตกรรม Innovation ในการประชุมวิชาการระดับปริญญาตรีด้านคอมพิวเตอร์ภูมิภาคเอเชีย ครั้งที่ สิบเอ็ด The ASEAN Undergraduate Conference in Computing A U C C สองพันยี่สิบสาม โปรแกรมวิทยาการสารสนเทศ คว้า แปด รางวัล ได้แก่ รางวัล The Best Innovation Outstanding Very Good และ Good Awards หนึ่ง รางวัลประเภทนวัตกรรม Innovation Award ได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง รางวัลสุดยอดนวัตกรรม The Best Innovation Award ได้รับเงินรางวัล สองพันห้าร้อย บาท คือ นวัตกรรม เรื่อง ระบบการแจ้งเตือนการล้มและการระบุตัวตนผ่านไลน์โดยใช้เทคโนโลยีการเรียนรู้ของเครื่อง พัฒนานวัตกรรมโดย นายนโรจน์ นินสุขุม อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์ ดรวิยดา ยาวัย หลักสูตรวิทยาการคอมพิวเตอร์ หนึ่งจุดสอง รางวัลระดับดีเด่น Outstanding Award ได้แก่ นวัตกรรม เรื่อง ระบบการแจ้งเตือนการล้มและการระบุตัวตนผ่านไลน์โดยใช้เทคโนโลยีการเรียนรู้ของเครื่องพัฒนานวัตกรรมโดย นายนโรจน์ นินสุขุม อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์ ดรวิยดา ยาวัย หลักสูตรวิทยาการคอมพิวเตอร์ หนึ่งจุดสาม รางวัลระดับดี Good Award ได้แก่ นวัตกรรม เรื่อง โปรแกรมอัจฉริยะสำหรับแปลภาษามือ โดยใช้ MediaPipe พัฒนานวัตกรรมโดยนายสหโชค คึมวงศา อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์ ดรวิยดา ยาวัย หลักสูตรวิทยาการคอมพิวเตอร์ สอง รางวัลภาคบรรยาย Oral Presentation Award สองจุดหนึ่ง รางวัลระดับดีมาก Very Good Award ได้แก่ บทความเรื่องการพัฒนาเกมสามมิติเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษผู้นำเสนอ นายปรเมศ มีเพียร อาจารย์ที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์อุษานาถ เอื้ออภิสิทธิ์วงศ์ หลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศ สองจุดสอง รางวัลระดับดีมาก Very Good Award ได้แก่ บทความเรื่อง โปรแกรมอัจฉริยะสำหรับแปลภาษามือแบบภาษาไทยและภาษาอังกฤษ นำเสนอโดยนายสหโชค คึมวงศา อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์ ดอกเตอร์วิยดา ยาวัย หลักสูตรวิทยาการคอมพิวเตอร์ สองจุดสาม รางวัลระดับดีมาก Very Good Award ได้แก่ บทความเรื่อง เทคนิคใหม่สำหรับระบบการแจ้งเตือนการล้มอัจฉริยะเพื่อการระบุตัวตนและท่าทางการล้ม นำเสนอโดยนายนโรจน์ นินสุขุม อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์ ดอกเตอร์วิยดา ยาวัย หลักสูตรวิทยาการคอมพิวเตอร์ สองจุดสี่ รางวัลระดับดี Good Award ได้แก่ บทความเรื่อง ตะลุยคำสั่งโปรแกรมคอมพิวเตอร์ภาษาจาวานำเสนอ โดยนายธนพัฒน์ขาวเมืองน้อย อาจารย์ที่ปรึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ทิพยา ถินสูงเนิน หลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศ สองจุดห้า รางวัลระดับดี Good Award ได้แก่ บทความเรื่อง การพัฒนาระบบแชทบอทเพื่อจำหน่ายสินค้า กรณีศึกษาร้าน บี เอ็น ซี Shop นำเสนอโดยนางสาวการธิดา นาสาธร อาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์ ดอกเตอร์วีระอร อุดมพันธ์ หลักสูตรระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ